ลูกหูอันอะไรอย่างก็ รายการวิทยุนี่
กินอย่างยังหนออ่อน กินอย่างยังหนออ่อน
ยินอมยิ้ม จะได้ยิ้ม
กาแฟกับพี่หมูห่วงกะ เดินทางทุกครั้ง
อารมณ์บูด
เดินทางบูดเพื่อ
รำคาญมึงนะกะ
รำคาญน้องเนี่ยอย่าง
อู้บอกหูเรื่อง
รำคาญแล้วมาห้าเปิ้นบ้านเนี่ยอย่างดอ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 หันหน้าไปทางพุทธหัดเดินหน้าดอ
อมแล้วยิ้มตะกี้มีท่านสองคนใส่ชุดกีฬา
อมและยิ้ม
เหมาะมากอมแล้วก็ยิ้ม
นี่นี่นี่ดูดแล้วก็ยิ้มได้
มันหยุดยิ้มที่ไหน อันนี้อมยิ้ม อันนี้อมยิ้ม เหมาะหล่อเกินไอ้น้องนะ ไปแล้วบอ
อย่าพังไปแต่ให้มันไปก่อนพี่มันจะหูว่าเอารถตัวบัติดฟิล์มกระจกอ่ะพี่สาว
ติดแกว่าเป็นรถติด40มันจะติด60
รถข้าเจ้าให้มืดไปแหละ
มึงนะกะรถมึงอะบ้ามืดทึกประบานอย่างอะ
พี่ดูดอย่างเดียวมันต้องเลียได้ก่อน มันได้ดอดอโอ้ย
เดี๋ยวก่อนมันเหมาะเกินอะ
อี เหมาะเกินเลินไปละ
อมยิ้มแล้วมึงยี่แปลงหน้าบึ้งอี
อี
อมยิ้มแล้วก็ต้องยิ้มนะกะ
พี่อยู่ด้วยกันตึงวันตัวแต่งเพลงเป็นยังมาสอนเพิ่นแต่งห้อง
แต่มันก็แต่งได้แล้วเราอีหละ
ก็แต่งได้
เราห้องก็ฟังที่มึงแต่งวันนั้นอะเพลงอย่างก็ที่แต่งวันนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิ้นเอาไว้ เปิ้นเอาไว้ในโทรศัพท์นะ
เพลงอย่างก็ที่แต่งวันนั้นเสนอนักแต่งเพลงอย่างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องโอเด็ต70แต่งเพลงได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้นโอ้โทรศัพท์เปิ้นมีไหนนี่
เอาไปไว้ไหนอ่ะ เอาไปไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อยู่ในกระเป๋าฮะกะ นี่ มามีตั้งหลังมาใต้มึงไปเอาน้ำมันมะพร้าว
เจอละเจอละนี่เหรอ
นี่
น้องแตงไว้ เจ้า
สนับสนุนโดย
อะยังอ่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น บริษัท น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเชียงใหม่นี่ เลิศอันนี้พี่เขียน
อะอย่างยังมาตันได้แต่งเพลงไม่ได้ออกอัลบั้มมีคน
ก็สมมุติผู้สนับสนุน
สนับสนุน โอเค เจ้าแต่งเพลง
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ
โอเคพี่ฟังเนอะ
ผู้สนับสนุนฟัง ป้ามา
ชีวิตของฉัน เกิดมาก็มีความสุข
เยี่ยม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 
ขึ้นหัวนี่ไหนก็ ไปที่ไหน ก็มีแต่รอยอบอุ่น
แล้วเลิศเลิศ
เดินไปทางซ้ายพบเห็นคนเดินสามคน
เลิศ
แล้วเจอกันที่เสาไฟฟ้าบอก กันว่ากินข้าวหรือยังเธอ
เลิศ
ไปทางนั้น ไปเห็นร้านค้าลัน หนึ่งไปแล้วก็ผ่านไปมา แล้วก็เจอผู้หญิงเดินมาถาม แล้วถามฉันว่าเธอชอบผัวของฉันหรือเปล่า หน้าตาหล่อเหลาเอาการจังเล ย ต่อแต่นี้ถึงเธอจะเป็นกระเทยสวยงามแต่ขอให้เธอนั้นยิ้มอย่างเดียว
เออ
แล้วก็ให้มีความสุขใจ
เออจบละ
จะไปอย่ามาจบเตื้อ
เดี๋ยวปอก็อย่าบอกอื่นเออเอาท่อนฮุกไว้ได้ท่อนฮุก
ท่อนฮุกกะพี่ เอาท่อนฮุก ออกจากวัดทำบุญทุกวันสุขใจจังเลยฉันเอ่ย
เออ อ่า
แล้วก็เข้าตลาด
เออเออเออ
ทุกวันนี้ยิ้มสดใส
อืม
แล้วมีคนบอกว่าฉันเป็นคนน่ารักอบอุ่น
เออเลิศ
แล้วก็ไปที่ไหนนั้น
อ่ะกูว่าหยังดีกว่า
ฮะ
เพลงนี่นะ
ตาอะไรยายบ้า
หนึ่งก็บอกว่าเพลงนี่นะ ฉันทรักต้องมีวิธีการต้องถูกต้อง คำร้องต้องสละสลวยก็คือ วลีเด็ดเพชรในเพลงยังไม่มีสักอย่างมันเป็นเพลงว่าไปเลย
โอ้ความหมายมันได้เหรอ
ก็ความหมายมันได้นะไปปะบ่าวไปวัดไปทำบุญผู้หญิงทักฉันอบอุ่นเนี่ยมันก็ใช่แต่เพลงเนี่ยนะโอ้แบบโอ้ย ฉันทลักษณ์คำคล้องคำจองเนี่ย อะไรพระท้องว่าอะไรสัมผัสนอกสัมผัสในบ่มีสักอย่าง
บ่ได้เจือพี่เลยแต่งเพลง
เปิง ถ้ากูบอกอมยิ้มนี่นะกูไม่ได้ยิ้มละ
ใจแล้วก่อนนี่ก่อนน้ำมันบอกเป้าเพื่อจะสนับสนุนอยู่
สนับสนุนแน่นอน
สนับสนุนให้กินหรือว่าสนับสนุนเพลง
สนับสนุนให้เอาเพลงนี้ทิ้งไป น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเชียงใหม่อันนี้ของปี้ <laughs> ไปละไปละ
มาสนับสนุนกะ คล้ายๆหัวอย่างนั้น
โอ้ ก็เพลงมึงนะกะ
บ่ได้เจือกะ
ได้เจืออยู่ใกล้กันนี่มันได้เจือสักหน่อยถอยรถละไป ไปเลยเดินทางต่อ
มาผ่าน